งานวันนี้หน่อยเป็นไงก่อนขึ้นเวทีเตรียมตัวตื่นเต้นหรืออะไรไงบ้าง
โอ้
ตื่นเต้นมากค่ะ ถ้าเต็มสิบให้ร้อยเลย
โอ้
เพราะจริงๆเป็นงานแรกแรกที่แบบว่าได้มาแบบเป็นแฟนมีตครั้งแรกที่เป็นคู่ด้วยใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็จริงๆมีโชว์เยอะมาก แล้วก็มีเกมที่จะเล่นกับแบบแฟนคลับทุกคนที่มาแบบเยอะมากๆเหมือนกัน
อืม
ครับผม
ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเจอบรรยากาศเนี้ย
อืมครับ
ค่ะ
พีกอะพีกอะขาสั่นไหมคะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยืดอยู่ครับผม ขาสั่นครับขาสั่นวอร์มอยู่เพราะพร้อมแล้วจริงๆเมื่อกี้เราได้มีรอบ
<laughs> วอร์มวอร์ม อืม
benefit ไปแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็อยากจะบอกว่า ทุกคนแบบน่ารักกับพวกเรามากครับผมทุกคนก็แบบว่าเกี่ยงเกี่ยงกันเต้นกับเราเพราะเขาเขินกันอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักน่ารักกันดีครับผม
อืม อืม
ครับ
อย่างระหว่างการฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
อ่ะ
โอ้
โอ้โอเคไหมคะ
ฝึกมาหนักขนาดไหน
ก็หนักครับหนักพอสมควรเลยเพราะว่าเอ่อเราก็มีทั้งซ้อมกับคุณครูด้วยเนาะแล้วก็แยกซ้อมด้วยเหมือนกันแล้วก็เพราะว่าเรามีโชว์เดี่ยวแยกอ่ากันทั้งคู่ด้วยเหมือนกัน
อืม
อ่ะอันใน part เดี่ยวเป็นยังไงบ้างความท้าทายของแต่ละโชว์ของเราอ่ะมิ้นก่อนเป็นไง
อืม
จริงๆของมินแบบว่าค่อนข้างกดดันมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่า คือครั้งที่แล้วทุกคนอาจจะเคยเห็นโชว์แบบว่าร้องไป แต่ครั้งนี้ก็คือจะเต้นเยอะขึ้นมากขึ้น แล้วก็จริงๆค่อนข้างเครียดเหมือนกัน เพราะว่ามันค่อนข้างยากแล้วก็ท่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ไปซ้อมแบบนอกรอบหลายหลายหลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
ครับผม
พีกอะ
ก็เหมือนกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าการการซ้อมแล้วมันสม่ำเสมอมันจะทำให้โชว์ออกมาดีที่สุดเนาะก็มีมีโอกาสได้เอ่อเราก็เรียกซ้อมกันเนี่ยแหละครับ
อืม
ก็พีคเพราะว่าพีคก็มีโชว์ของพีคด้วยเขาก็มีโชว์ของเขาด้วยเหมือนกันครับผม
อืม
เราโชว์คู่ล่ะคะเป็นไงคิดว่าแฟนๆเห็นแล้วจะแบบเซอร์ไพรส์ตื่นตาตื่นใจยังไง
ไม่บอกครับ
ไม่บอกด้วยอะค่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวรอให้ทุกคนดูเสร็จดูภาพบรรยากาศในนี้ดีกว่าครับผม
อ่ะไม่งั้นถ้าโชว์คู่ของเราแฟนคลับดูเราเขาจะ
แต่ เออ
อินไหมฟิเขาจะจิ้นหรือเขาจะอิน
เออมันจะตื่น
โอ
อืม้
ใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่า
ครบรถละกัน
ครบรถครับผม
ก็จะได้เห็นทั้งร้องทั้งเต้นแต่ก็ เอาจริงๆท้าทายสำหรับมินมากๆค่ะเพราะว่าก็ไม่เคยเต้นอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เป็นโชว์คู่กับเขาแล้วเขาซึ่งแบบ
อืม
skill ทั้งร้องทั้งเต้นคือเขาแบบ
โอ้
เก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เก่งเหมือนกันครับผม
อ่า
อืม
อันนี้คือครบ
เริ่มยอกันเองละ
ครบรส
ครบรถค่ะ
แล้วมันจะมีรสหวานไหมครับ
ครบรถ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวมีน้ำมีน้ำผึ้งตั้งไว้ให้ครับ
มีค่ะมีแน่นอน
ใช่
เราจะมีเสิร์ฟให้เขาไหม
เออจริงๆเดี๋ยวเดินเสิร์ฟให้เลยก็ได้เป็นเป็นน้ำผึ้งทีละแก้วอะไรเงี้ยครับ
พี่เขินไหมมันแบบว่าถ้ามันต้องโชว์ต่อหน้า
อืม
คนเยอะ
มันต้อง มันต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะฮอปมันจะ
หมายถึงพี่ก็เหรอ
ๆเออพี่เออ
ฮอปเหรอ
อ๋อก็จริงๆเดินไปแล้วก็เสิร์ฟแล้วก็ไม่ได้มองหน้าเขาอะไรเงี้ย
พี่จะเอาใช่ไหมลูก
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นไงบ้างมันเป็นรสชาติหวานแค่ไหน
อืม ต้อนรับวาเลนไทน์ด้วยแบบว่ามันจะ
เอาหวานแค่ไหน
อุ้ย
หวานขนาดไหนเออ
ใช่ค่ะจริงๆมันก็จะมีโชว์แบบหลายๆ part มีทั้งแบบเท่เผ็ด
อืมใช่
น่ารักเซ็กซี่
อ่า เออ
น้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ความหวานก็มีให้ทุกคนได้ดูในโชว์อยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับแต่ก็ให้เอ่อมันเป็นธรรมชาติแต่ว่าที่สิ่งที่สำคัญที่เราเตรียมรูปแบบแบบโชว์ออกมามันคือความเขาเรียกว่าอะไรนะร้อนแรง
อื ม
พี่เขารู้แล้วนะจะเอาใช่ไหม
ขอโทษครับ
ฟังเนี่ยฟังฟังพีคอยู่เนี่ยนิยามออกมา
<laughs> คือมันเป็นมันเป็นความอยากให้มันจะมีคำหนึ่งก็คือความร้อนแรงครับผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูกันครับ
เออ อ่ะแล้วถ้าความหวานพี่กลับมาเรื่องเดิม
ครับผม
มันแค่ไหนมันเหมือนหลุดมาจากในจุดอักษรหรือมันหรือว่ามันยิ่งกว่า
โอ้เอาจริงๆ ถ้าถามว่าขนาดไหนก็เอาตามพอความเหมาะสมแล้วกันอะไรประมาณนั้นครับผม
อื มอย่างความร้อนแรงมันแค่ไหนมิ้นที่มันจะต้องแบบว่ามาเต้นกับเขา
โอ้โห อืมสิบเต็มสิบละกันค่ะ
เออ
เพราะว่าเพลงที่เลือกมาก็ร้อนแรงอยู่
อ่า
อืมอย่างใน
ครับผม
part ของเพลงนี้เลือกกันนานมาเหมือนว่าเพราะบางคนก็แนวเพลง ชอบเหมือนกันมาหรือต่างกัน
โอ้ก็มีจริงๆเราเรามี list มาอยู่แล้วครับแล้วก็คือเราเราแค่เอ่อเราออกความเห็นว่าเอออันนี้เป็นเพลงที่เราอยากนะแล้วก็ทางช่องก็ประชุมกันเราก็เข้าประชุมด้วยเหมือนกันเนาะเราก็มีโอกาสได้เลือกเอออันเนี้ยเหมาะสำหรับโซโล่นี้อันเนี้ยเหมาะสำหรับ รูปแบบโชว์นี้จนสุดท้ายแล้วมันก็ออกมาเป็นแฟนมีตพีคมิ้นในวันนี้ครับผม
อืมอย่างโชว์คู่กันมันต้องช่วยเหลือกันยังไงบ้าง
โอ้ก็จริงๆตามตามชื่อเลยเป็นโชว์คู่เนาะมันขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้เลยต้องเป็น
คือขาดกันไม่ได้
ใช่ด้วยครับแล้วก็ขาดพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนไม่ได้เหมือนกัน
อ่าใช่ จ้า
ครับผม
อ่ะ อย่าเขินสิ
ไม่ต้องหันมา ไม่ช่วยแล้ว
ไม่ช่วยเลยหันหนีเลยอ่ะ
อ่า
ครับผม แต่ก็เอ่ออยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเพราะว่าโชว์นี้สนุกแน่นอนครับผม
อืมนอกจากนั้นมันยังมีกิจกรรมอะไรอีกให้แฟนๆแบบได้ร่วมเล่นอีกคะบนเวที
โอ้มีเล่นเกมเนาะ
ใช่ซึ่งเป็นเกมอะไร
จริงๆมีเล่น
เกินไหม
เป่ายิงชุบ <laughs> จริงๆมีหลายเกมครับมีหลายเกมแล้วก็เราจะไปลุ้นกันบนเวที ครับผม
ใช่
spoil หน่อยได้ไหมคือเตรียมมาเองเลยไหมหรือว่ายังไง
พวกเราก็ลุ้น
โอ้ พวกเราก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าอยากให้มันออกมา
อ้าว
real ที่สุดอะไรเงี้ยครับก็คือแจ้งมาเบื้องต้นแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงข้างบนนั้นแล้วก็จะมีใครแบบเป็นผู้โชคดีได้มาเล่นกับเราบ้างครับผม
แต่ก็คือให้แข่งกันเอง
ก็ให้มีให้แข่งกันเองด้วย
อ่า
ใช่
จะยอมจะยอมให้มินไหมหรือ
ใช่
อ่อยไหมไม่ถึงว่าแบบว่า
ว่าไงเออ
โอ้
ยอมแบบว่าไม่ได้อ่อยแบบว่า
ต่อยให้
เขาเรียกนะ
ต่อย
ต่อย
ยอมแบบว่ายอมแบบอืม
เออ
อ่า
ไม่ต้องใส่เต็มสิบอ่ะ
แล้วแต่ลูกทีมนี้ด้วยแล้วกัน
อืม
เออ
อ่าครับแต่ว่าพี่ก็
อ่ะแต่ถ้าเรามองหน้าเขาเราจะไม่ลด skill หน่อยว่าเอ้ยเดี๋ยวกูชนะไปเดี๋ยวเขาแบบ
จริงๆก็ก็ยอมก็ได้ครับผม ครับ
ไม่ต้องแข่งแล้วถ้างั้น
โอ๊บ
อ่ะ
อะไรนะ
ไม่ต้องแข่งแล้ว
ไม่ต้องแข่งแล้วคือให้ทุกคนแข่งกันเองนะ
ไม่งั้น เออพี่ก็ต้องแจ้งลูกทีมไว้ก่อนว่าเราอย่าพยายามชนะ
อ่า
อ้าว ได้เหรอ
ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ได้เหรอโอเค
เออแสดงว่าเป็นอย่างเดียวที่ไม่ได้ซ้อมคือเล่นเกม
ใช่ครับใช่แล้วก็ซึ่งอ่า
อืม
ผลแพ้ชนะก็จะอยู่บนเวทีเลยครับผม
อืม
แขกรับเชิญ
ลุงแอด
ลุงแอด
อยู่แถวนี้ไหมยังไม่รู้ตัว
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไม่รู้ตัวเป็นทีมงานของเราเองครับผม
เออ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าแขกรับเชิญก็ณณตอนนี้ก็คือเราจะเป็นโชว์ พีคมิ้น Fan Meet โดยเฉพาะเลย
อืม
ครับผมแต่ว่า
ก็คือก็คือจะชีเสิร์ฟพีเสิร์ฟกันเต็มที่
ใช่
ก็
ค่ะอยาก
คำคำนี้เป็นคำที่เจ๋งมากเลยนะฮะชีเสิร์ฟฮีเสิร์ฟเนี่ยเพราะว่า
อื ม เออฮีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
พี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
เออ
เพิ่งได้มาเข้าใจเมื่อเช้าเนี่ยแหละครับ
เออ
<laughs> พูดกันในห้องแต่งหน้า
อื
ครับผม
ม
แล้วมีแบบว่าเพื่อนเพื่อนนักแสดงผู้จัดอะไรอย่างนี้มาด้วยเนาะ
มีไหมครับ
มีมีมี
พี่ไม่รู้เลยครับ
ฉันสิหนูก็ไม่รู้อ๋อ
แม่หนู แม่หนูมา
แม่หนู
อ๋อใช่แม่หนูมา
แม่หนูมาทั้งแบบอาหารฟูซับ
ใช่เป็นแม่หนู support ครับแม่หนู official
แม่หนูน่ารักมาก ต้องออกเสียงไงคะแม่หนู
แม่หนู official
ไม่ใช่อันนึง
อะไรนะ
นึงนึง
แม่แม่หนู official
ขอบคุณแม่แม่แบบมาตลอด support ตลอดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณเพราะว่าเออพี่ก็เจอแม่มาตลอดเนาะแล้วก็รวมถึงทั้งทุกงานไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ไหนอะถ้าแม่มีมีเวลาแม่ก็จะมาตลอดอย่างเช่นงานอีเวนต์เอ่อคู่ของเราด้วยเนาะ
อืม
บางทีแม่แม่ก็มามาเสมอเลยครับผม
เห็นว่ามีทีมพี่จ๋าด้วยแล้วก็ จีน่า เออพูดไปก่อนว่าแบบมา
โอ้
น้องเป้วอะค่ะ
น้องเปรี้ยว
น้องเป้วเขาทักมาตั้งแต่นู้นตอนซ้อมค่ะว่าแบบน้องเขาจะมาให้กำลังใจแบบน่ารัก เดี๋ยวจะให้น้องเขาขึ้นไปต่อยมวย <laughs> คุณก้อนทำคุณไม่ดี
อย่าเลยขอร้อง
ทำไมอ่ะ
<laughs> น่าจะตีกันตายครับ
ให้คุณเป็นนวม
เอ้า
จีน่าตี
ใจลาย
รู้สึกไงบ้างวันนี้แบบรวมพลคนรักคู่เรามา
โอ้ชื่นใจครับชื่นใจเพราะว่าเราจริงๆเราก็รอคอยวันนี้กันมานานเนาะ
อืม
ก็หลังจากที่จบเอ่อตั้งแต่ตอนนู้นเราก็ไม่มีโอกาสได้เจอได้เจอบ้างในอีเวนต์บ้างแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนมารวมตัวกันครับผมก็ขอบคุณครับรู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจอยากจะโชว์เร็วๆ
อืม
อืม
ครับ
จริงๆเขามีโหวตไหมว่าเขาอยากเห็นอะไรเราบนเวทีบ้าง
โอ้แล้วก็มีแอบไปส่องมาเหมือนกันนะ
อ่ะยังไงบ้าง
ก็เอ่อมี เต้นบ้างเต้นอะไรนะตีลังกาสิบตลบบ้างอะไรแบบนั้น
แป๊บนึงอันนี้แค่โชว์ fan meet หรือโชว์กายกรรม
น่าจะกายกรรมครับผม
เออ
เมื่อกี้
ตีลังกาไปสุวรรณภูมิ
สู้ไปสู้โอ้โห
ซึ่งพี่สามารถทำได้
ไม่ที่บอก
พี่ไม่อย่าเลยดีกว่า
อ้าวแฟนคลับผิดหวังนะอย่างเงี้ยเธอทำได้ไหม
ผิดหวังดีกว่า
อ้าวเหรออ๋อเตรียมใจไว้เลย
แต่ไม่เตรียมใจไว้เลยผิดหวังครับถ้าอย่างนั้น
เออ
ครับผม
และ
ช็อต feel เก่งนะเรา
แล้วในแล้วใน part แล้ว part feel คู่อ่ะเขาอยากเห็นอะไรในคู่เรา
โอ้เขาก็อยากเห็น มีมันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่เขาเขาอยากจะเห็นกันซึ่งพี่ขออุบไปก่อนให้ไปดูกันในเวทีดีกว่า
อ่ะ spoil นี้มันเป็นยังไงบ้างเขาอยากเห็น feel ไหนหรือ moment ไหน
เขาอยากเห็นเพลงหนึ่งที่ชื่อเพลงว่า
อ๋อมองเพดาน
ใช่ครับ เพดานฝ้าฮะฝ้า
อ๋อฟ้าด้วยจ้าอ่ะ
ใช่ครับ
มองบน
ถ้ามันมีความพิเศษยังไงบ้าง spoil โดยไม่ต้องบอกชื่อเพลง
ก็เอ่อความพิเศษยังไงคือมันจะอ่ะนี่ แบบว่าเอ๊บ
อะไรวะ
นี่
มิ้นแปลดิ อะไรมิ้นแปลดิ
คือว่ามันจะมีความครบรสและ เสียงเพลงเพราะมากและมันมีเรื่องราวที่ดีและทั้งหมดทุกคนขอบคุณค่ะ
แน่
มิ้นแปลยังไงวะ
<laughs>
ไม่อ่านยังไงอ่ะอันนี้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 อ่านภาษามือหรืออ่านใจ หรือว่าเรารู้ใจกันอยู่แล้วเลยมองแค่นี้เรารู้เลยปึ๊ดพี่คิดอะไรอุ้ยฮอปกันฮอปกันหมดเลยนะ
ภาษา
อืม
พี่ว่าไม่น่าใช่
อ้าวเหรอ
<laughs> ภาษามือล้วนๆเลยครับ
เอออะไรส่งมีแฟนคลับเขาเรียกร้องอะไรเขาอยากเห็นอะไรในคู่ของเรา
ครับ
จริงๆหลักๆก็คือเต้นค่ะเพราะว่าเรายังไม่เคยเต้นด้วยกันแบบจริงๆจัง
ใช่โชว์คู่กันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
หลักๆก็เต้นแต่ว่าทุกคนก็จะได้เห็นในวันนี้ว่าแบบเป็นเต็มๆเลย
แต่วันซ้อมหลายคนก็มองว่ามินก็สามารถทันพีคเหมือนกันนะหมายถึงว่า
อู้ <laughs> นั่นน่ะโอ้ทันใช่ไหมคะ
ทัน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  ทัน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 
เออเออ
ใช่ค่ะ
ทัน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 
ก็
ไม่พูดจริงพูดจริง
<laughs> ก็คือหลังจากที่ซ้อมไปวันนั้นเราก็แบบนัดกันซ้อมอีกเพราะว่ามันยังไม่ชัวร์เราเริ่มมาท่าแรกผิดเลยค่ะ
อืม อ่ะ
เริ่มคล่อมตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ฮะ
<laughs> ใช่
ถูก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 แล้วครับก็จริงๆอ๋อซ้อม
ไม่ก็ต้องแบบซ้อมแบบ ต่อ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 ถึงแบบ
พี่เขา
ใช่ใช่
ได้
ช่วยเหลืออะไรเราบ้างในค่าซ้อมเพราะว่าเขามีพื้นฐาน
เขาเชื่อความอดทนค่ะ
เอาจนที่เรา
เพราะว่าใช่เพราะว่าหนูเหยียบเท้าเขาไปหลายทีอยู่
อ่า
เก่งมาก
แล้วเขาอดทนเก่งมากครับเพราะบางทีพี่ซ้อมจบปุ๊บพี่บอกอีกรอบหนึ่งแต่ว่าจบไปอีกรอบหนึ่ง
โค้ชโหดค่ะ
โค้ชอะไรนะ
โค้ชโหดค่ะ
อืม
อ่า
แล้วโค้ชเขามีใจดีตรงไหนบ้าง
ไม่มีไม่มี
<laughs> มี
อ๋อโอเค
ก็นี่แหละค่ะคือเขาอยากให้มันแบบได้ดีที่สุด
อืมครับผม
ไม่ดีไม่พักค่ะ
อืมอ่ะอยากจะขอบคุณใครบ้างที่แบบเกิดแฟนมีตในครั้งนี้
อ๋อเอาโอเคก็จริงๆขอบคุณทุกคนครับขอบคุณเอ่อทางช่องด้วยแล้วก็ขอบคุณอ่าที่สำคัญเลยแฟนคลับทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อยู่ในวันนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็เราเราเจอมาด้วยกันนานเนาะจนจนมาถึงวันเนี้ยตั้งแต่ละครออนกันจนจนมาวันนี้ทุกคนนั่งอยู่ตรงเนี้ยพี่เอาจริงๆพี่จำได้ได้ทุกคนเลยเพราะว่า ต้องขอบคุณครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณอ่าพลังในการ support ของทุกคนครับผมก็จะอ่าตอบแทนทุกคนด้วยผลงานที่มันดียิ่งๆขึ้นไป ครับยังไงก็ฝาก PEAKMINT Fan Meet สองพันยี่สิบห้า วันนี้ด้วยครับผม
นะ
ที่มีชาวโอนี่ไหมโอนี่ของพีคมิ้นปะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือขอบคุณโอนี่ทุกคนด้วยโอนี่ย่อมาจากคำว่า Ocean แล้วก็ Bunny ที่แปลว่าอ่ากระต่าย ก็จะเป็นแบบอ่าแฟนคลับของเราทั้งคู่ซึ่งเป็นเป็น Catbit กับ Ocean รวมกันเป็นโอนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ยืนยันว่าจะไม่เขินใช่ไหมถ้าโชว์คู่กันเนี่ย
ครับ
พี่ถามจริงใครเขินกว่ากันถ้าต้องแบบโชว์คู่กันบนเวทีแล้วมันบรรยากาศแฟนคลับแล้วฮอปขึ้นไปอย่างเงี้ยอืม
พี่ว่าจริงๆน่าน่าน่าจะมองหน้ากันแล้วก็บอกท่าต่อไปนะท่าต่อไปอย่าลืมนะอะไรแบบนี้มากกว่า
มันไม่มีการแบบว่า
ไม่ว่าไม่พี่ว่ามีการสื่อสารกันในเวทีบนเวทีมากกว่าครับ
อืม
พอหันมาก็ อย่างเงี้ยฮะ
ต่อนี้ต่อนี้
อืม
ต่อนี้ต่อนี้อะไรประมาณนี้
จริงๆมินว่าใครเขินกว่ากันบนเวทีถ้ามันจะต้องแบบว่าโชว์คู่กันแล้วแบบว่า มีซีนต้องซึ้งกันหมายถึงว่าในเพลงอ่ะมันต้องพาไปอ่ะ
น่าจะหนูเนี่ยแหละค่ะ
ทำไมเราเขินเขาตรงไหนหรอ
เอาจริงคือเขาเป็นแบบ professional อยู่แล้วคือแบบเต้นนู่นนี่นั่นได้แต่หนูก็อาจจะแบบหนูก็ไม่รู้ว่าหน้างานหนูจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่หมายถึงว่าเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หมายถึงว่าจะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอาจจะ
เออ อ่า อ่า
ต้องรอดูกัน
อ่ะถ้าเราเขินมองหน้าเขาเราเราจะมองส่วนไหนของหน้าเขาถ้าเราเขิน มองเพดานอีกแล้วเหรอ
จ้อง
มอง
โอ้โห
ตาเลยค่ะอืม
อู้ พีคสู้มา
ให้
กำหมัด
ผมว่ามีต่อยมวยบนเวทีแล้วล่ะเออ
เรียนเชิญครับ
หลังจากนี้เราจะได้เห็นผลงานคู่ของเราอะไรยังไงบ้าง
โอ้ก็ต่อจากนี้เอาหลังจากแฟนมีตนี้ก็จะณตอนนี้ยังแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีอะไรก็ให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนเนี้ยคือจะมีอ่าก็ละครของพีคด้วยแล้วก็ละครของอ่าคุณมิ้นเขาด้วยเหมือนกันครับผม
อืม
ครับยังไงก็อ่าตอนนี้ก็จะเป็น part ของละครเนาะ
อืม
ต่อไปก็จะเป็น part ของละครโซโล่ของแต่ละคนครับผม
อืมก็คือแยกย้ายทำงานเดี๋ยวค่อยกลับมาคู่กันใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
หรือคู่กันอยู่แล้วอุ๊ย
ก็
คิดเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน
ชอบพี่เขามากเลยอะ
ไม่มันวาเลนไทน์แล้วไงพี่ก็ต้องชงหน่อยไงล่ะเออ
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยชงเข้มไม่ใส่น้ำตาลแล้วนะเออชงได้ไหมวาเลนไทน์อ่ะ
เป็นเพราะใกล้ อ่า ค่ะ
ได้เลยครับ
เรา
ได้เลย
ใกล้จะวาเลนไทน์ไม่ได้
อย่าเขินดิเนี่ยตอนนี้เขินกันหมดเลยอ่ะ
แล้ว พร้อมกัน
แล้วเมื่อกี้คือแบบเหมือนเวฟแบบปุ๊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 บ
ทั้งวงอ่ะ
เอ
นี่
อ่
อ
ครับผม
า ไงนะคะ
อย่างเงี้ยเขินแล้วโอเคค่ะ insert
ขอบคุณครับ